ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคน มาแล้ว แม่บีมาแล้ว ให้นี่บ่ ยายก็เก็บมะกอกค่ะ มะกอกกระปุกหอยยายก็ได้ชำนี้ค่ะ มะกอก เห็นอยู่บ่มะถั่วนะ มาเอานะแม่ มะกอกไปใส่ตำมะถั่ว หลายอยู่ เอาโลดสี่ห้าหน่วยพู้น นี่นาบ่าวถิ่นเลย เอาข้าวมาย่ำให้หมากินแน่จักหน้อย มันเมื่อยแล้วพู้น มานั่งซะก่อนพักผ่อน หอยข้อยบ่ได้หลายส่ำเจ้าดอก อีหลี หักพอแกงอยู่ได้ล่ะ ครึ่งกิโลนี่ได้ไหม มาเด้อ เอฟซีเอ้ย มาชมวิวบ้านกกอกค่ะ มา
เขานี่เด้ แต่หน้าเขาขิงไม่ได้แบบ
โอ้ย แข็ง
ไม่ได้จิ
ได้อยู่มา ค่อยค้าน
ละมือละ
เอาอยู่นี่แหละ ไม่ได้ก็ได้
อยู่อีบ่นะ
ชิโล แม่บักแอม ย่างแบบนั้นนะ
โอ้ บักแอม
เด้นี่ มะกอก เอาเลย นั่งผู้ ไหนดูหอยเจ้าเลย โอ้ กระปูมันก็ได้เว้ย <laughs> โอ้ย คนเปี้ยขุดกระปู นี่หอยเชอรี่ หอยขม หอยขม นิยมทั่วไป
แล้วมันจะหาคนกระปูบ่
หอยเน่า <laughs> จักเน่าบ่เน่าเราค่อยถิ่มให้เจ้าดู อันนี้มะกอกนะ เอาถุงมาใส่
ใส่
ไม่ได้ถุงมา เห็นบ่หมากถั่ว ฮะ
พอแล้ว
เอาหมากถั่วใส่ พอแล้วบ่ ถามจริง
พอแล้วใส่
ที่เหลืออยู่ดอก
เดี๋ยวมันลงให้
อ๋อ
เดี๋ยวว่าแม่บักแอมมันไม่แม่น
แม่บักแอมลงมาเลยเฮ้ย
แม่นแม่น แม่บักแอมไปเบิ่งมันละนะ พอบักแอมก็คือ
เอาพูนอันนั้นนะ อียุ้ยมันอยู่เตางอยพูน มันไปเฮ็ดคนละครึ่ง ค่อยขัว ค่อยว่าค่อยจะขึ้นเอาฟางไปใส่นะ ให้ค่อยจักแถวหนึ่งก็กลับบ้าน มื้ออื่นก็ช่วยเขาเบิดมื้อพุ้นบ่ มื้ออื่น
ทั้งวัน
ทั้งวันบ่
เพราะว่าเขาถวายมื้อ ถวายมื้อ
สองมื้อบ่ เฮาไปซอยเขา
เออ ตื่นมาก็ถวาย เบิดมื้อเลยมื้อนั้น กินเบิดมื้อ
มื้อถวาย
เข้าไปอัน
มื้อถวายนะ
มีมื้ออื่นนี่นะ
กินพุ้นเลย
ตั้ง
มีพุ้นเลยกิน
อ๋อ แกงเขาน่ะเนาะ
หมูหมากะไก่
เออ มันมีมาม่า
เอาหมอนละเนาะ หมอนกับเงิน 100 บาท
เอาบุญเขาก็เอาหมอนล่ะ
หมอนได้อยู่หมอน เบิ่ง เบิ่ง มันมาเห่าหยังเด้ ไปแม่ ไปจักบอกกูบ่ได้หอยนี่ <laughs> มึงเด้อ <laughs> จังใดก็บ่วิดหน้านี่ หน้านี่ หน้าหันเจ้าไปขัวแล้วบ่ชนหั่นนะ
เออ โห เขามองเจ้าว่าไปโขงลูกมันไม่เห็น
นั่น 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 เก่งแท้ บึ้ย
เบิ่งเขาจะ
โอ้ย เอาพูนตัดหญ้าได้
เออ ตัดหญ้า ตัดลง
ตัดหญ้าไอ้เฟอ คือจังเพลอก็แล้วแหล้ว ตัดเอาเพลออยู่หั่น
เขาดู
โว้ย
เขารู้ตัดหญ้าเขามันนิดลง มันปิวมา
มันก็ปิวอยู่แล้วแหละ เอ้า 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 จุด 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 จุด
ก่อนหญ้าอัน ก่อนเปิดกับมันหลายเนาะ
เอ้า เอ้า
มันอันก็ยังไม่ได้ควัดเอาเบิด
อะไร
ตัวขี้เฟืองแบบมันแถวมันน่ะไม่ควัดเบิดอัน
ผู้หน้าเอาถิ่นผู้เอาแล้วหญ้ามันผู้เฟืองมัน
โอ้ย เขาก็จะได้เห็น เขาไม่ถือเดียวเนาะ เขาไม่ถือกัน
โอ้โห ผู้ทุ่งไร่ทุ่งนา มาหาจุกเข้ามาให้ข้อย ข้อยละย่ำให้ลูกข้อย
บายบ่
บ่ ข้อยย่ำเอา พอ
ข้าวไหม้ได้หอม ข้าวไหม้ ข้าวกระโปง ข้อยไม่ได้กินข้าวพอค่ำนะยามมื้อเช้านี่ ข้อยกินข้าวต้มสองกีบอันนั้นนะ
อื้อหือ
มันหก โอ้โห โห มันน้ำแม่ทั้งหมดอะ นี่ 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 กินเลย
อ่ะ
ตรงนี้นี่ บอกหูนี่ ไปโลด เป็นผีบ้า
หมานมยาน
มันเยอะเป็นจ้อยหมาละโอ้โหเนาะ
อย่ามาเห่าเขาเก่งแท้
หมาหลายตัวแล้วมันละจ้อยเนาะ
แม่มันละอันนั้นน่ะ
อันนั้นละ แม่ทั้งแม่ทั้งลูกแล้ว เขาก็คือไม่ทน
อุ้ย
ตัวดำน้อย
จักต้มนะ ลูกมันให้ได้ตัวนั้นนะ กินค่ะ ละมาญาติกินนะ เห่าแท้ๆ เก่ง
สองแม่นะ
ฮะ
สองแม่
บ่
สองแม่ 12 ตัวลูกมันน่ะ
บ่ ค่ะ
12 ตัว นี่มา
พอแล้ว ไม่ให้มันกินหลายละ มันละยาก
อิ่มรส
บ่แล้ว มันเผ็ด
ทำนี่ไม่ย่างเผ็ด
แล้วก็ย่ำให้มันเลย ย่ำพอจานๆ นะ
ย่ำบ่
ย่ำกิน
ย่ำบ่กินเบิด
เห็นบ่ มันเผ็ดนะ มันเผ็ดละอันนั้นน่ะ
เผ็ดเนาะ เผ็ดก็อย่ามันแล้ว มันน้อยมันก็อย่าเผ็ด
โอเคค่ะ เผ็ดบ่ ฮะ
อันที่จุกมัน
เพิ่นเผ็ด บ่เคยกินเผ็ดเลย นั่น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  มันเผ็ด นั่นนั่นนั่น เผ็ดบ่จ๊ะ
เอาตัวแม่บ่นี่จ้ะ
ตัวผู้ใด
บ่ หรือว่าตัวแม่
บ่
เอาหน้าตัวแม่มันได้ลิ
โอเคค่ะ ประมาณนี้ นี่หมาน้อย จ่อยแต่เนาะ
ลูกนั้นแห่งจ่อย เพราะตัวเนี้ยสีเงา พอละ
พอละ มันเผ็ด
ก็
บรรยากาศม่วนชื่นมื้อนะ โอเคค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ
เดี๋ยวแค่มาขั้นนึงแหละ ไก่นี่ก็คือ